นิวรนเป็นเครื่องทำกระแสจิตไม่ให้รวมกำลังภิกษุทั้งหลายนิวรนเป็นเครื่องกลางกั้นห้าอย่างเหล่านี้ท่วมทับจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลังมีอยู่ห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือหนึ่งนิวรนเครื่องกลางกั้นคือกามาฉันทะ ครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 2. นิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือพยาบาทครอบงำแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 3. นิวรณ์เครื่องกลางกั้นคือถีนะมิทธะความง่วงเหงาซึมเศร้าครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลังสี่ นิวรเครื่องกลางกั้นคืออุทธัจจกกุก,กุจจะความฟุ้งซ่านและลำคาญครอบงาจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลัง5นิวร์เครื่องกลางกั้นคือวิจิกิจฉาความลังเลสงสยัยครอบงาแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลังภิกษุทั้งหลายภิกษุที่ไม่ละนิวรณ อันเป็นเครื่องกลางกั้นจิต5้าอย่างนี้แล้วจักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักกระทําให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษอันควรแก่ความเป็นอริยะยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลังดังนี้นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขาไหลไปสู่ที่ไกลมีกระแสเชี่ยวพัดพาสิ่งต่างๆไปได้มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เข้าขุดขึ้นด้วยเครื่องไถทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้กระแสกลางแม่น้ำนั้นก็ซัดสายไหลผิดทางไม่ไหลไปสู่ที่ไกล ไม่มีกระแสเชี่ยวไม่พัดสิ่งต่างๆไปได้นี้ฉันใดข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องกลางกั้นจิตห้าอย่างเหล่านี้แล้วจักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่นหรือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายหรือจักกระทำให้แจ้งซึ่งญานนณทัศนะอันวิเศษอันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ด้วยปัญญาอันทุพลภาพไร้กำลังดังนี้นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้นิวรนฆ่าศึกแห่งสมาธิว่าเศษฐะเปรียบเหมือนแม่น้ำอจิระวดีนี้มีน้ำเต็มเปี่ยมกายยืนดื่มได้ ครั้งนั้นมีบุรุษคนหนึ่งมาถึงเข้าเขามีประโยชน์ที่ฝั่งโน้นสแสวงหาฝั่งโน้นมีการไปสู่ฝั่งโน้นประสงค์จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้นแต่เขานอนคลุมศีรษะของตนอยู่ที่ดิมฝั่งนี้ว่าเศรษฐะท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรบุรุษนั้นจะไปจากฝั่งใน สู่ฝั่งนอกแข่งแม่น้ำอจิรวดีได้หรือหนอไม่ได้แน่ท่านพระโคโดมว่าเศรษฐกข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันนิวรห้าอย่างเหล่านี้เรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้างว่าเครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องกลุ่มบ้างว่าเครื่องร้อยรัดบ้าง ห้าอย่างอย่างไรเล่าห้าอย่างคือกามชฉันทะนิวรพยาบาทานิวรถีณมิทธะนิวรอ,อุทธัจักกุกกุจจะนิวรวิจิกิจฉานิวรว่าเสษถะนิวรณห้าอย่างเหล่านี้แลซึ่งเรียกกันในอริยวินัยว่าเครื่องปิดบ้าง เครื่องกั้นบ้างว่าเครื่องกลุ่มบ้างว่าเครื่องร้อยรัดบ้างวาเสถะกรามไตรเพศทั้งหลายถูกนิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ปิดแล้วกั้นแล้วกลุ่มแล้วร้อยรัดแล้ววาเสถะปรามไตรเพศเหล่านั้นและธรรมะที่ทำความเป็นพรามเสียสมาทานธรรมะที่ไม่ทำความเป็นพราม ดำรงชีวิตให้เป็นไปอยู่อันนิวรทั้งห้าอย่างเปิดแล้วกั้นแล้วกลุ่มแล้วร้อยรัดแล้วจกเป็นผู้เข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรมภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายดังนี้นั้นนั่นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้